สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผม ก็มาพบกับบ่าวหลองนะครับเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับผม งวดประจำวันที่1นะครับเดือนมีนาคม 2565 นะครับวันนี้ผมก็ ลงเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามีพี่ๆ FC เนาะคอมเมนต์มาบอกว่าลงแนวทางช้านะครับผมไม่เห็นแนวทางนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเรียกว่าบางวันนะครับผมก็ งานเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ ไม่มี OT นะครับก็เลยรีบลงแนวทางให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของวัน ที่ 28 นะครับวันนี้นะครับ28 สูตรเม็ดเดียวนะครับผมให้เด่น 7 เด่น 9 เน้นไปที่น้อยพิเศษนะครับพี่ๆ เน้นไปที่น้อยพิเศษนะครับ น้อยเฉพาะกิจนะครับ470นะครับกับ83นะครับ70นะครับก็มาเข้านะครับสายวิ่งสายลูดได้เฮนะครับน้อยแรกนะครับผม ส่วนน้อยพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับตัวเด่นเนี้ยตัวเด่นนี่มา2ตัวเลยนะครับ ตัวเด่นนี่มา2ตัวเลยนะครับ เด่น9นะครับถ้าใครเอา9ไปวิ่งรูดก็มาใน19นะครับ ส่วนตัวเด่นวิ่งรูดที่7นี้ไม่มานะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับสลับน้อยพิเศษนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ075กับ57นี้มาตรงๆในตัวเน้นเลยนะครับแตกบนแตกล่างเลยนะครับพี่ๆ เนี่ยแตกบนแตกล่างเลยนะครับถ้าใครตามต่อน้อยรอบปกตินะครับเน้นน้อยผิดนะครับพี่ๆ แต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้นี่มานะครับที่ผมเน้นให้5คู่เนาะมา1คู่นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับ ก็เด้งบนเด้งล่างเลยเนาะนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ763กับ91อันนี้91ก็มาอีกแล้วนะครับมาตัวเดิมนะครับ7ก็มาในตัวเด่นนะครับผมเนี่ย ก็ถือว่ามาดีนะครับสำหรับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับของวันที่1นะครับเป็นเดือนมีนาเนาะก็ เดือนใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกๆคนนะครับผม พรุ่งนี้ก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับถ้าใคร ยังไม่มีแนวทางเนาะก็ไปรับชม ย้อนหลังได้นะครับแนวทางผมก็ลงให้แล้วนะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทย แต่ไม่รู้ว่าเลขจะเต็มหรือเปล่านะครับพี่ๆนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่นวันนี้นะครับของวันที่1นะครับผมให้เด่นไปที่นะครับ ก็ยังชอบตัวเดิมนะครับเด่น7เด่น7แล้วก็เด่น0นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมยังให้7นะครับพี่ๆผมยังให้7นะครับสลับ สูตรเม็ดเดียวนะครับ7ก็จะมี70 71 72 73 74นะครับแล้วก็75 76 77 78แล้วก็79นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสลับ ในนอย เมื่อวานนี้เด้งหน้าเด้งหลังในรอบปกตินะครับ วันนี้ผมให้ไปในนอยพิเศษนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับที่ผมเน้นให้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาในนอยรอบเฉพาะกิจรอบปกติแล้วก็รอบ VIP นะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนหลักร้อยผมให้ไปที่9นะครับพี่ๆก็จะเป็น970นะครับ979นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับก็จะมี5คู่นะครับ5คู่ก็จะมี97 70ผมว่า75นี่ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆเขาชอบออกตัวเดิมเนาะผมให้75นะครับก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม แล้วก็72อีกคู่นะครับอีกคู่ก็จะเป็น74นะครับพี่ๆนะครับก็5คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วน3ตัวที่ผมชอบนี่เลยนะครับ970นะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมรับชมแล้วชื่นชอบค่อยตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ